สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคน
Welcome friend.
ครูขวัญเรือนนันทแสงสำหรับวันนี้เราจะมาเรียนในหน่วยที่ เจ็ด การใช้เครื่องมือวาดภาพ
Welcome friend.
มาเริ่มกันเลยหัวข้อเรื่อง Topics มีดังนี้
Welcome Welcome friend.
หนึ่งกลุ่มเครื่องมือรูปทรงสำเร็จรูป
Welcome Welcome friend.
สอง การวาดรูปทรงแบบรวมลดพื้นที่
Welcome friend.
สาม การใช้เครื่องมือวาดเส้น
Welcome friend.
Path
Welcome friend.
สี่ แสดงตัวอย่างและการตั้งค่าก่อนพิมพ์
Welcome friend.
มาเริ่มกันเลยหัวข้อเรื่อง Topics มีดังนี้ หนึ่ง กลุ่มเครื่องมือรูปทรงสำเร็จรูป สอง การวาดรูปทรงแบบรวมลดพื้นที่ สาม การใช้เครื่องมือวาดเส้น Path สี่ แสดงตัวอย่างและการตั้งค่าก่อนพิมพ์ หนึ่ง กลุ่มเครื่องมือรูปทรงสำเร็จรูป เครื่องมือวาดรูปทรงแบบเวกเตอร์แบบง่ายๆ เช่นสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมมุมมนวงกลมหรือรูปทรงแบบต่างๆ ที่โปรแกรมจัดไว้ให้ Rectangle Tool สร้างรูปทรงแบบสี่เหลี่ยม Rounded Rectangle Tool สร้างรูปทรงสี่เหลี่ยมมุมมน Ellipse Tool สร้างรูปทรงกลมหรือทรงรี Polygon Tool วาดรูปทรงหลายเหลี่ยมและดัดแปลงเครื่องมือให้สามารถวาดรูปทรงแบบอื่นได้ Line Tool สร้างเส้นตรงโดยกำหนดความหนาและสร้างหัวลูกศร Custom Shape Tool สร้างรูปทรงสำเร็จรูปเครื่องมือแต่ละตัวมี Option Bar สำหรับกำหนดคุณสมบัติพิเศษต่างๆ เฉพาะเพื่อความสะดวกเช่น Option Bar เครื่องมือ Rectangle Tool เจ็ดจุดหนึ่ง หนึ่ง การใช้เครื่องมือ Rectangle การวาดรูปทรงสี่เหลี่ยมแบบอิสระ หรือการกำหนดรูปแบบในการวาดรูปทรงใน Option Bar เครื่องมือแต่ละตัว ดังนี้ หนึ่ง คลิกที่เครื่องมือ สอง กำหนดลักษณะการทำงานของเครื่องมือและเลือกรูปแบบสีดังรูปที่ เจ็ดจุดสาม เจ็ดจุดหนึ่ง สอง การใช้เครื่องมือ Rounded Rectangle คือเครื่องมือวาดรูปทรงสี่เหลี่ยมมุมโค้งมนกำหนดมุมได้จากคำสั่ง Radius มีขั้นตอนดังนี้ หนึ่ง คลิกเครื่องมือ สอง กำหนดลักษณะการทำงานเครื่องมือซึ่งมีรายละเอียดเหมือนกับเครื่องมือ Rectangle แต่เพิ่มช่องของ Radius บน Option Bar กำหนดความโค้งมนของมุมภาพ สาม คลิกเมาส์ซ้ายค้างไว้แล้วลากเพื่อวาดภาพ เจ็ดจุดหนึ่ง สาม การใช้เครื่องมือ Ellipse คือเครื่องมือวาดรูปทรงวงกลมหรือทรงรีมีขั้นตอนดังนี้ หนึ่ง คลิกเครื่องมือ สอง กำหนดคุณลักษณะเหมือนกับเครื่องมือ Rectangle สาม คลิกเมาส์ซ้ายค้างไว้แล้วลากเพื่อวาด เจ็ดจุดหนึ่ง สี่ การใช้เครื่องมือ Polygon Tool คือเครื่องมือวาดรูปทรงเหลี่ยมและสามารถกำหนดจำนวนเหลี่ยมของภาพได้ ดังนี้ หนึ่ง คลิกที่เครื่องมือกำหนดลักษณะการทำงานของเครื่องมือมีรายละเอียดดังนี้ Size กำหนดจำนวนมุมให้กับรูปทรง Radius กำหนดรูปทรงให้มีขนาดแน่นอนโดยกำหนดเส้นรัศมี Smooth Corners กำหนดให้มุมมีความโค้งมน Star สร้างรูปดาว Indent Size by กำหนดระยะการเว้าโค้งมน Smooth Indents กำหนดให้มุมที่เว้ามีความโค้งมน สอง คลิกเมาส์ซ้ายค้างไว้แล้วลากบนพื้นที่การทำงานเพื่อวาดรูปทรง เจ็ดจุดหนึ่งห้า การใช้เครื่องมือ Line Tool คือเครื่องมือวาดเส้นตรงและสามารถกำหนดเป็นลูกศรทิศทางต่างๆ มีขั้นตอนดังนี้ หนึ่ง คลิกที่เครื่องมือ สอง กำหนดคุณลักษณะการทำงานของเครื่องมือมีรายละเอียดดังนี้